บ้านไม้เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานมากตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันที่จะอนุรักษ์บ้านไม้ไว้ครับอย่างน้อยเนี่ยถึงอาจจะไม่ใช่บ้านไม้แบบทรงไทยจ๋าแต่ของที่ร้านเราเรามีบ้านไม้ที่จะเป็นทรงโมเดิร์นทรงร่วมสมัยทรงไทยประยุกต์ไม่ว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยเด็กวัยทำงานอะไรเงี้ยครับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้อย่างมีความสุขอย่างสโลแกนของเราก็คือสร้างบ้านให้ตอบโจทย์กับลักษณะการใช้งานของผู้ใช้เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความสุขครับกระจกมีครับแต่กระจกเนี่ยเราไปติดตั้งหน้างานครับอย่างนี้จะเป็นหน้าต่างเป็นบานกรอบรูปครับจะเน้นความโปร่งโล่งแล้วก็สบายลูกค้าอยู่ด้านนอกนะครับเวลาอยู่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ตอนกลางวันอ่ะเพราะว่ามันมีช่องแสงเยอะเราสามารถเปิดรับแสงได้เลย
ค่ะอย่างประตูเปิดยังไงคะ
ประตูจะเป็นบานเลื่อนครับข้อดีของประตูบานเลื่อนก็คือไม่กินพื้นที่ครับ
โอ
จะเป็นบานเลื่อน
้
เป็นสไลด์เดียวแบบนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวห้องนอนนะคะ
ได้ครับ
คำเตือนจากทางบูมเอ๋รีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้น้องเอกที่ไหนนะคะ จังหวัดอะไร พี่อยากรู้แล้วใช่ไหมแขกรับเชิญเป็นใครด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อนัทครับ
อ่ะน้องนัทคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่จังหวัดอยุธยาครับ
ค่ะ
เราอยู่ที่ร้านบ้านไม้ป้าอยุธยาครับ
ค่ะ บ้านด้านหลังอย่างนี้นะคะ เป็นทรงอะไรคะ
อันนี้จะเป็นชื่อว่าทรงสโหนน้อยครับ
ค่ะ
ทรง
มีขนาดเท่าไหร่คะ
สโหนน้อยนี่จะขนาด 6x7 เมตรครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะมี2ห้องนอน1ระเบียงแล้วก็มีประตูเอาไว้ไปทำเป็นห้องน้ำห้องครัวได้ด้วยครับ
สวยๆแบบนี้รายละเอียดการส่งแล้วก็ราคายังไงบ้างคะ
การส่งเราส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับแล้วก็ราคาก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยถ้าเทียบกับคุณภาพของสิ่งที่ลูกค้าได้ไปผมว่าคุ้มแน่นอนครับ
อ๋ออยากรู้แล้วแต่ยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าไปค่ะ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมคะเราเข้ามาถึงตรงโซนของระเบียงแล้วใช่ไหมคะระเบียงนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
ตัวระเบียงเนี่ยครับจะ 6x7 ครับคือเป็นระเบียงที่ใหญ่มากลูกค้าอยากได้ระเบียงใหญ่แล้วก็จัดให้เป็นระเบียงใหญ่ครับ
ถามไม้หน่อยเรื่องไม้นะคะใช้ไม้อะไรบ้าง
ของที่ร้านจะเป็นไม้เนื้อแข็งแบบรวมครับไม้เต็งไม้แดงไม้มะค่าเราจะใช้แบบรวมเราการันตีเรื่องของเนื้อไม้ว่าเป็นไม้ดีมีคุณภาพแน่นอนครับ
ค่ะอย่างหลังคาดีกว่าค่ะใช้เป็นหลังคาอะไรคะ
หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่ของ SCG ครับ
อ๋อให้เป็นลอนคู่ด้วย
ใช่ครับเป็นลอนคู่ของ SCG ของตราช้างหมดเลยครับวัสดุทุกอย่างเนี่ยเป็นของตราช้างไม่ว่าจะเป็นพวกกันนกเข้าครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยเราก็ใช้ของ
ค่ะ
SCG เหมือนกันครับ
ค่ะอย่างเสาล่ะคะอย่างนี้หน้าอะไรคะเนี่ย
เสาเนี่ยจะเป็นเสาหน้า6ครับอย่างเสาเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะกรุไม้ไม่กรุไม้ก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยครับ
ค่ะอย่างสไตล์ในการออกแบบเนี่ยมีการตกด้วยมีที่นั่งแบบนี้ด้วยคือตามแบบเลยหรือว่าลูกค้าเป็นคนออกไอเดียมาคะ
ลูกค้าเป็นคน request ครับแล้วแต่ลูกค้าเลยครับเพราะว่าของที่ร้านคอนเซปต์เราคือ ต้องสร้างบ้านให้ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยครับ
ค่ะอย่างห้องนอนนะคะที่เราเห็นโล่งๆนี่มีแค่นี้ใช่ไหมคะหรือว่ามีเพิ่มจากนี้อีกพวกกระจกอะไรมีไหมคะ
กระจกมีครับแต่กระจกเนี่ยเราไปติดตั้งหน้างานครับอย่างนี้จะเป็นหน้าต่างเป็นบานกรอบรูปครับจะเน้นความโปร่งโล่งแล้วก็สบายลูกค้าอยู่ด้านนอกนะครับเวลาอยู่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ตอนกลางวันอ่ะเพราะว่ามันมีช่องแสงเยอะเราสามารถเปิดรับแสงได้เลย
ค่ะอย่างประตูเปิดยังไงคะ
ประตูจะเป็นบานเลื่อนครับข้อดีของประตูบานเลื่อนก็คือไม่กินพื้นที่ครับ
โอ
จะเป็นบานเลื่อน้ เป็นสไลด์เดี่ยวแบบนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวห้องนอนนะคะ
ได้ครับ
อันนี้เป็น2ห้องนอนใช่ไหมคะ
อันนี้เป็น2ห้องนอนครับ
อย่างห้องนอนที่1เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนนี้ก็จะเป็น3x3ครับก็คือเป็นห้องนอนไซส์มาตรฐานเลยครับสามารถวางเตียงวางตู้ได้ปกติครับ
ค่ะ
ตัวด้านนี้จะเป็นฝ้าเนี่ยจะเป็นทรงสูงครับโปร่งมากเวลาเข้ามาด้านในลูกค้าจะสัมผัสได้ถึงความโปร่งไม่อึดอัดแน่นอนครับเพราะว่าปกติที่เราเห็นน็อกดาวน์ทั่วไป
ค่ะ
เวลาเข้าไปมันจะเป็นห้องเป็นบล็อกเวลาดูแล้วมันจะค่อนข้างอึดอัดแต่ของที่ร้านจะเน้นความโปร่งโล่งสบายเวลาลูกค้าอยู่อาศัยเนี่ยอย่างตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ครับ
ค่ะอย่างหน้าต่างเนี่ยให้ฟูมากนะคะ ทำไมถึงแบบออกไอเดียในการแบบทำหน้าต่างเยอะขนาดนี้คะเนี่ย
ที่หน้าต่างเยอะขนาดนี้ก็เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานประเทศไทยเป็นเมืองร้อนครับเวลาที่เราอยู่ปกติตอนเช้าอย่างเงี้ยครับถ้าไม่เปิดแอร์เนี่ยอยู่ไม่ได้ครับแต่ถ้าอย่างเราเพิ่มโดยการที่จะลดก็คือลด
ค่ะ
การใช้ไม้ครับคือเราเพิ่มช่องแสงเพิ่มความโปร่งความโล่งเงี้ยลูกค้าเวลาอยู่ด้านนอกเงี้ยก็คือสามารถเปิดหน้าต่างเปิดอะไรได้ปกติไม่ต้องเปิดแอร์
ค่ะอย่างบ้านไม้อย่างนี้นะคะมีการเดินไฟระบบเดินไฟให้ด้วยไหมคะ
เราเดินไฟให้ทุกอย่างครับเราเดินไฟให้ฟรีครับหลังจากเสร็จงาน
อย่างละห้องเดินไฟให้กี่จุดคะอย่างดวงไฟเนี่ยกี่ดวงแล้วก็ปลั๊กใช้งานกี่จุดคะ
ปลั๊กใช้งานในลูกค้าสามารถชี้ได้เลยครับก็คือจะเป็นตามความเหมาะสมด้วยครับเราก็จะมีเดินให้อย่างห้องนี้ก็จะมี2จุดไฟแล้วก็จะมีให้เป็นไฟดาวไลท์ให้ครับไฟกลางแล้วก็ไฟข้างๆอีก4
โอ้โหให้เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้คือยังไม่เสร็จคือส่วนใหญ่อะไฟก็จะไปติดตั้งที่หน้างานอย่างหลังใหญ่ๆแบบนี้ขนส่งนี่กี่คันด้วยกันคะเนี่ย
ใช่ครับ ขนส่งอันนี้จะใช้รถ2คันครับทุกหลังก็ยังไม่ได้เสร็จ 100% ครับจะไป 100% คือหน้างานเราต้องเก็บสีใหม่เก็บรายละเอียดใหม่หมดเลยครับ
ค่ะแล้วห้องนี้ล่ะคะ
ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับก็คือจะเป็น ลักษณะก็คือจะเหมือนกันครับ
โอ้จัดสรรได้ดีมากๆเลยนะคะขนาดห้องเท่าไหร่คะ
ขนาดห้องอันนี้ก็เป็น 3x3 เหมือนกันครับก็คือทุกหลังครับลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมหมดเลยนะครับอย่างทรงเนี้ยจะเป็นทรงที่สามารถประยุกต์ได้เยอะที่สุดครับ
ค่ะ
เพราะทรงเนี้ยเราจะทำเป็น1ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องน้ำก็ได้สามารถประยุกต์ได้หมดเลยอย่างระเบียงด้านหน้าเราสามารถตัดครึ่งได้เพื่อที่จะเอามาทำเป็นอีกห้องหนึ่งได้อันนี้ทำเป็นห้องนอนห้องครัวห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้
โอ้โหถือว่าจัดสรรได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณรัฐเก่งมากนะคะพูดได้ดีมากๆเลย
ใช่ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราพาชมด้านนอก
แล้วก็อย่างโครงสร้างครับผนังด้านในครับทุกหลังครับไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหรือว่าหลังใหญ่ของเราจะเป็นเข้ารางลิ้นทั้งหมดครับเวลาลูกค้าติดแอร์เนี่ยแอร์จะไม่รั่วครับเพราะว่าจะเป็นผนังแบบเข้ารางลิ้นครับไม้ทุกส่วนจะสนิทเข้าหากันหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะอย่างราคาค่ะสวยๆแบบนี้จบที่ราคาเท่าไหร่คะ
ราคานี้จบที่ 750,000 รวมทุกอย่างแล้วครับ
รวมค่าขนส่งแล้ว
ใช่ครับ
รวมทาสีรวมเดินไฟรวมขนส่งทุกอย่างครบหมดเลย
ใช่ครับ
สนใจโทรเบอร์อะไรคะ
ถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถโทรติดต่อได้เบอร์ 0817535191 ครับ
คุณนัทถามหน่อย 750,000 บาทปกติเอไปรีวิวมานะบ้านน็อคดาวน์อย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่า 600,000 กว่าทำไมของเราถึงราคาสูงอย่างนี้คะ
อันนี้ก็คือเป็นอีกคำถามหนึ่งที่นัดเจอมาบ่อยมากครับเวลาที่ลูกค้ามาสอบถามครับของเราเราใช้เราอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเราใช้วัสดุแล้วก็ไม้เนี่ยเป็นของคุณภาพทั้งหมดอย่างผนังด้านในเนี่ยเราจะเข้ารางลิ้นและเราจะกรุผนัง2ชั้นครับใช้ไม้เยอะมากครับไม่ว่าหลังเล็กหลังใหญ่ด้านนอกเราจะกรุเป็นเกล็ดปลาครับเป็นบานเกล็ดด้านในเราจะเข้ารางลิ้นลูกค้าสามารถติดแอร์ได้แอร์ไม่รั่วแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็น คานตัวจันทันตัวเสตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะใช้ไม้แผ่นเดียวยาวตลอดไม่ได้มีการต่อเวลาลูกค้ามาดูเนี่ยสามารถที่จะนำช่างเข้ามาดูได้นะครับเรื่องของโครงสร้างเพราะว่าเราทำเนี่ยหน้าถนนเงี้ยเราขึ้นโครงสร้างให้ลูกค้าเห็นได้เลยว่าทุกส่วนของตัวบ้านเราจะใช้ไม้ที่ถี่แล้วก็ใช้ไม้ที่ดีมีคุณภาพทั้งหมดครับ เสาก็ไม่มีการต่อไม่มีการไปแต่งเติมตัวไม้แน่นอนครับเราใช้ไม้โครงสร้างเดียวให้แข็งแรงไปเลยแล้วก็ใช้ไม้เยอะครับ
ค่ะแล้วมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วสนใจแบบงานบ้านไม้แบบนี้
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจตัวบ้านไม้ผมก็ ทำมานานครับบ้านไม้เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานมากตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันที่จะอนุรักษ์บ้านไม้ไว้ครับอย่างน้อยเนี่ยถึงอาจจะไม่ใช่บ้านไม้แบบทรงไทยจ๋าแต่ของที่ร้านเราเรามีบ้านไม้ที่จะเป็นทรงโมเดิร์นทรงร่วมสมัยทรงไทยประยุกต์ไม่ว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยเด็กวัยทำงานอะไรเงี้ยครับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้อย่างมีความสุขอย่างสโลแกนของเราก็คือสร้างบ้านให้ตอบโจทย์กับลักษณะการใช้งานของผู้ใช้เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความสุขครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ